สิบหก อาการของผู้ชายที่ไม่ได้รักคุณ ตอนที่สี่ เราเดินทางกันมาถึงข้อ สิบสาม แล้วนะคะ อาการที่ สิบสาม นี้ก็คือ เขาจะแสดงให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นฝ่ายเลวร้าย คุณเป็นฝ่ายที่ทำร้ายจิตใจเขา เขาต่างหากที่เป็นคนที่ต้องได้รับการเยียวยาความรู้สึกจากเหตุการณ์นั้นๆ อย่างเช่น ถ้าอย่างที่ผ่านมานะ จากคลิปที่แล้ว ถ้าคุณไปถามเรื่องผู้หญิงอื่นอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่า เอ่อ เขาเสียความรู้สึกจากการกระทำของคุณ อะไรประมาณนี้นะคะ จนกระทั่งทำให้คุณรู้สึกผิดอ่ะ เขาจะยัดเยียดความผิดทุกเรื่องให้กับคุณนะคะ ส่วนข้อ สิบสี่ เนี่ยก็คือ เขามักจะเดินหนี หรือไม่ก็หัวเราะเยาะกับสิ่งที่คุณแบบเสียใจ คุณดราม่า คุณรู้สึกแย่กับสิ่งที่มันมีความรู้สึก มันมีความสำคัญกับความรู้สึกของคุณนะ อย่างเช่นอ่ะ หมาตายแมวตายอะไรแบบนี้นะ หมาที่เลี้ยงไว้ตายอะไรแบบเนี้ย แต่เขาอ่ะไม่ได้เห็นค่า เขาก็จะรู้สึกแบบว่าไม่สนใจอ่ะ แบบไม่แยแสกับความรู้สึกนี้ ถ้าเกิดอะไรที่เขาไม่เห็นความสำคัญกับมันอ่ะ เขาก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระ แล้วก็ด้อยค่าสำหรับเขา เพราะฉะนั้นการที่คุณจะไปแสดงอารมณ์ดราม่าเสียใจในเรื่องที่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับมัน เขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้เรื่องนะคะ ส่วนข้อ สิบห้า เนี่ย เขาจะเฉยเมยกับความรู้สึกของคุณ ไม่ว่าคุณน่ะจะร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดนะ ก็ต้องอย่างว่าแหละ ถ้าเกิดว่าคุณเสียใจกับเรื่องใดๆก็ตาม ที่เขาไม่เห็นว่าคุณจำเป็นจะต้องเสียใจกับมันน่ะ แล้วคุณเสียใจอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบไม่ได้สนใจว่า ไม่ได้คิดอยากจะปลอบอ่ะ กลับมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนข้อ สิบหก ข้อสุดท้าย เขาก็จะพยายามแสดงให้คุณรู้สึก หรือไม่ก็อาจจะบอกคุณเลยว่า คุณน่ะเป็นภาระในการพัฒนาความสัมพันธ์ คือคุณน่ะจะเป็นปัญหาในการพัฒนาความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะจบความสัมพันธ์กัน ก็เป็นอันจบนะคะ สิบหก ข้อที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ คุณลองไปเช็คดูแล้วกันนะ ก็ย้อนหลังดูตั้งแต่ตอนแรกนะคะ จนถึงตอนนี้ มันมีประโยชน์มาก เพราะบางครั้งความรักมันก็บังตาเรา จนเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขารัก